สบายดีพี่น้องยามมื้อค่ำคืน กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อไข่เจียว กับแจ่วซีฟู้ดน้องอ้นทอดได้นี่ได้
สบายดีเด้อพี่น้องมาสุขุสุคนเด้อ
สบายดีพี่น้องมาทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุขคนเด้อ
กินข้าวแรง
บอกคือกันกัดแหละ กินข้าว กินข้าวพี่น้อง
หัวลายที่เธอได้ให้เลยนะ
หัวน้ำเด็กหน่อยล้างกล่องนะพี่น้องเด้อ
กินด้วย
ชิมข้าวกัน
ยิ้มเขาไหมวะ
กินอ่ะ
บอ
ใช้ห้ามจะเป็นนางมือนี่คือเป็นอันหัวแต่ว่า
จะให้ไปจักเนาะ
กินอิ่มแล้ว อยากโชว์นี่นะ ต้องหัวลายไม่ได้ น้ำตาจะแตก
จะให้หัวหลาย กินต้มหอย มันบ่แล้วพี่น้องเลยคิดยากเข้าอีพากันทอดไข่ตรงนี้
กินละละกินข้าว
กินบ่แล้วกินนั้น
น้ำของกินเลยเนาะ
กินแล้วบ่แล้ว
ไม่อยากให้จำมึงโดน
อยากจำแห้ง โดดลงเลย
ได้
คำเขาโดดลงถ้วยเจียวเลย
จะเป็นจำจะยั่วไอเดียวหัวพี่น้องเอ้ย
ดีกว่าหายเลยวะ
มีแต่หัวมันจะได้ให้ละสามคนนะวันนี้ล่ะ
อืม
ยันให้เสียกันยุพากันหัวเนี่ยดิ
ต้องใส่ ต้องมีแนวเลยเนาะ
สองสามคำ
กินมีเงินมี
มามาพี่น้องกินไข่ทอดน้ำกันพี่น้อง
อิ่มแล้วอิ่มลงคลิปเจ้าของกินอิ่ม กิน
กินอีก
หอยแข้งแน่มากินอันนี้แน่
เพิ่นกินจากหน่วยได้หอยแครงนะ
หลายเติบอยู่นะ หลายเติบอยู่
หลายอ่ะ
FC บอกว่าอย่ากินหลายเด้อท้องกำลังดี เพิ่งหายเพิ่งกินหอยแหละ
ออกมาเฮา
เพิ่งเห่าเสือ ว่านก็เห่าเลย
ซื้อหอยมันส่ง
กินขา
กินอันหอยบ่อันมันบ่แล้วเนาะ มามันเห่าอย่างไรมัน
เอ๊ะเอ๊ะ
กัดโลดกัดโลด
เออมันเห่ามาพุ่นมามันในบ้านมันมา
เห่าออกไปบ่ได้ดอก ผ้าตะนาง
เฮ็ดได้เฮาสิจ่อยแน่
มาเลย
เฮ็ดเฮาสิจ่อยแน่นี่
ไม่จ่อยหรอก
พ่อแม่เห่าเนี่ยนะ เห่าทนแต่เดี๋ยวนี้
เอ้า เฮาพากันหัวมื้อนี้เฮาสิ
เป็นน้ำฮะ
จักสิได้หายเรื่องหยังเนาะ
จักกอดคอกันหายแล้ววะ
เอ้า
แพนด้ากีตาร์
ติดกับต้นละฝา
มุยแพนด้าแล้ว <laughs> ลืม อะไร
แต่เฮากับพากันม่วนเนาะกินไข่ทอดอะไรไข่เจียวก็ได้
อยู่กันหลายคน
หัวสะอีกสะอ้อยเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่คนเดียวสุดยามไปได้หัวน้ำไฟดอก
มัวผู้เดียวว่าผีบ้าแหละ
หัวผู้เดียวก็หัวกับโทรทัศน์หัวกับโทรศัพท์เนาะพี่น้อง หัวกับลูกสาวข่อยแหล้ว
อันนี้อยู่คนเดียวก็หัวนะเบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็ใส่ลูกคนเดียว
หมูจนตื่นแล้วหัวยามใด
แม่นความเด้ มึงเทื่อนางสักเครื่องเนี่ย เอาแล้วแนมหนากันแล้วกับนางต้อย พี่น้องเอ้ย สักกึกกึกกึกอยู่ผู้เดียว ในห้องคิดว่ามันเป็นอีหยังเอาแล้วอ่ะ เห็ดแล้วนางอ้วนเห็ดแล้ว
เบิ่งคลิป
เบิ่งคลิปเจ้าของเลยก็หัวเอาแท้ว่าเลยพี่น้อง
หัวยังหัวตัวมันตลกอะแหละ
ถ้ามันตลกบอกได้มึงเถอะก็ไม่เหมือนตลกมากไม่กันเอาแท้ว่าเลย
อ่ะยังบ่เศร้าอยู่ โอ้ยอยากโชว์เสียงมาเลย
เป็นไงเนาะ
ไว้ในอิ่มมาได้เอาเลยได้
กินอีก
กินมันเบิด กินเบิด สิได้ไหม
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วคือกัน
แข็งแห้งละมื้อนี้เตะบานได้ละพี่น้องเอ้ย
ติบาทได้บ่แท้เลย
มื้ออื่นสิโชว์เมนูหยังเนาะน้องต้อยเนาะคลิปเพิ่น ถ้าเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าสิเฮ็ดอัน เมนูหยังเกาะ
ผักซิว ซิวปลา
ผักซิ่ว เป็นอะไร
เป็นจังใดกะท่ากินก็สิแซ่บ พังแต่ซื้อมันก็ยังบ่เคยกินเลยนะ
บ่เคยผักซิ่วซั่น แม่นบ่
แม่นผักซิว
เออมีหยังแหน่ผักซิ่วนะ
ซื้ออาหาร
ชอบกินนะ
ก็ม
ผักซิว
ีมักเผ็ดใหญ่เผ็ดใหญ่นะ
เผ็ดหยวก
ใหญ่ เออเผ็ดเขียวๆนะ
<laughs> พริกหยวก
มันเราเผ็ดนะ
พริกใหญ่ เอาเว้าต่อ
แล้วก็มีขิงมีผักบัวใหญ่ ใส่นะ
หอมหัวใหญ่
แม่นแล้วก็มีผักอัน ผักกาดผักกาดตีนมีนะคือผักกาดซิวนะ ผักกาดตีนมีนะ
กินคนเดียวเลยอันนี้บ่สนใจแล้ว
ประกาศตด
คือผักกาดต้นมันกันใหญ่ผักกาดตีน
มั้ง
อืม
มีว่าซะจ้ะ แล้วก็ มีกะทิผัก ที่สอง
สำคัญ
สำคัญ
เออ
แล้วก็ใส่ซอสใส่หยังปรุง
เออบ่มีซีดเลย
ใส่ขิง ใส่เลย <laughs> ใส่ป่าเด้
เออ
ผักซิวต้มป่า
ปลาหยัง
ปลานี่
กระเบิงซะแล้ว ข้างหน้ากระเบิงซะแล้ว
ฮะ
กัดเสือกัดแซ่
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินเบิ่งสิแซ่บส่ำใด
วางกล้องพี่น้องยิงแขวขะแยะอยู่หนึ่งสองสาม
พังแต่ซื้อมันคือสิบ่เคยได้กินดอก
เออโอเคได้กิน สิลองซีมเบิ่ง ถ้าเบิ่งอันช่องน้องต้อยพี่น้องเนี่ยก็ผักซิ่ว
มื้ออื่นสิไปตลาด ผักซิว
ผักซิ่ว
<laughs>
ซื้ออาหารบ่
แม่นคืออาหาร
สื่ออาหารสื่ออาหาร สื่ออาหาร เมนูน้องต้อยเด้อมื้ออื่นพี่น้อง ผักซิ่วสั้นช่องเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อช่องเพิ่น <laughs> น้องต้อย
น้องต้อยคำม่วน
น้องต้อยคำม่วน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องต้อยกับม่วนในเด้อพี่น้อง
เอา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 
หมดยัง
มันอิ่มเลยได้
กินซ้ำมันเบิด <laughs> กินไวๆมันเบิด
แต่ ยังบอกให้ชัดเบิดเข้าเลยตัวหมดไข่ หมดไข่
เบิดไข่ กินมันเบิด
อีกคำหนึ่งมั้ย
สงสัยอยากนอนนอกหมอนี่ <laughs> นอนนำกันได้
นอนนอกค่ะ อากาศดีอยู่ได้ต้อย
โอ้ ยเย็นเด้อเนาะ
ยันให้ติ
เอาเต้นมานอนว้ายสมอากาศ
ไข่ระเบิดเต้นอันสิไปอยู่
หมดบัด
เกี้ยงเอเซพี่น้อง เกี้ยงแล้วอันนี้
โอ้มีนะ
น้ำมันเจาะมาเจาะ
<laughs>
หมดไข่พี่น้องเอ้ยกินหยังก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่อิ่ม
ทีนี่เด้นี่จำแจ่วมันก็เลย
ท้องเฮากระบุงกินเพียงก็บ่อิ่มพี่น้อง
เจียวยังไม่ได้หมดได้
หอยแครงก็เบิดแล้ว ไข่เฮาก็เบิดแล้วเฮาสิกินหยังบัดนี้ พอเลยเด้อ
พอแล้ว
เอาไว้กินมันเมนูอื่น <laughs> ถ้าเบิ่งเมนูอื่นพี่น้อง
มื้ออื่นก็จะสิกินหยังมื้ออื่นบ่แหละจึงรู้จัก จึงเบิ่ง บ่ต้องเว้านั่นบ่ต้องเว้า
<laughs>
เว้าได้ไหม เว้าพื้นพี่น้องที่เว้าพื้นให้ฟังเด้อ อันพากันฮู้จักเดียวกันแนวใด
รู้จักกันแนวใดบ่ก็ บ้านก็ไกลกันอยู่เด้อพี่น้องไกลกัน6 กิโล รู้จักกันย้อน เอื้อยของนางต้อยนี่น่ะเป็นเสี่ยวกันกับอ้น นางอ้อยเอื้อยของนางต้อยนี่ชื่ออ้อยเด้อพี่น้อง
โอ้ยต่อย
เพิ่น แม่นเพิ่นมักเข้าไปลิ้นน้ำอ้นอยู่มหาไซ มักเข้าไปลิ้นมักไปหายามบุญยามศีลก็เข้าไป มักไปลิ้นไปซุ่มแซวกันเลยพี่น้อง แล้วบัดนี้แหละเพิ่นละมาเอากันกับอ้ายของอ้น ก็เลยเพิ่นก็สร้างครอบสร้างครัวแล้วเนาะอ้นก็เลยบ่ได้สนิทสนมคือแต่ก่อนบัดนี้ แล้วบัดนี้แหละมารู้จักกับต้อยนี่ อยู่โรงงานเฮ็ดข้าวการโรงงานนำกันโรงงานซีมัง
งานซีมังงานจีน
โรงงานซีมังมารู้จักกัน
อันซีมังในโรงงานปูนนะพี่น้อง
แม่นโรงงานปูนนั่นแหละ มารู้จักกันในหั้น มารู้จักกันแล้วก็ ต่างคนต่างเฮ็ดงานในหั้นเนาะแล้วก็บัดนี้อ้นก็ ออกไปอยู่นำผัว แต่ตอนสมัยเอาผัวพี่น้อง
พัน
ออกมาแล้วก็ลงแต่กี้
กี้โรงงานเขาไป
กี้
แล้วก็ลงมาอยู่นำผัวก็เลยแยกย้ายกันมารู้จักกันจนเฒ่าอ้นไปไทย อ้นไปไทยแหละเห็นอ้นโพสต์ลงเฟซว่าอยู่ไทยอยู่หยังตอนละโทรหา ว่ามีงานเฮ็ดบ่ได้งานเฮ็ดแล้วก็อ้นก็
ต้อยเฮ็ดบัตรใหม่ๆแล้วบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดงานหยังก็เลยโทรหาอ้น
เลยติดต่อมาก็
อ้นว่ามีงาน
เฮ็ดงานนำเดียว
เฮ็ดอยู่บ่วะมีว่ะ อยู่ร้านเพิ่นเอาคนอยู่ก็เลยว่าเอามาแม่มาแม่ว่ะ
เอ้ยอ้นใหญ่นี่ก็รู้จักสาวต้อยนี่ก็รู้จักนำอ้นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าอ้นสิเว้าสู่ฟัง มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้นมหาไซหน่อยเด้อแล้วก็
ฝากช่องน้องต้อยเด้อ น้องต้อยขม่วน
มาลึงสนิทกันกะในอันห่านใส่หมูเนาะไทเฮา
แม่น
บ๊ายบายจ้
บ๊ายบ
บ๊ายบ
า
าย
าย